โอเค ครับผมสวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับผมช่องคำกองฟาร์มนะครับผม วันนี้ก็ เป็นมื้อสันวันดีครับผม ที่ได้เฮ็ด ถึงโค้งซาเล้งครับผม วันนี้ก็สีพาพี่น้องก็เบิ่งครับ ว่าโค้งซาเล้งนี่เฮ็ดเบิดต้นทุนจักบาทนะครับ เล็กนี่เล็กเส้นนี่ ยาวหกเมตรนะครับผมใส่เบิดประมาณสอง สองเซนเคิง สองเซนเคิงนะครับเส้นละร้อยหกสิบบาทสองเส้นก็สามร้อยสี่สิบบาท สามร้อยยี่สิบบาทเนาะ แล้วก็เล็กแปรนะครับนี่ นี่เล็กแปรนั่นเส้นละแปดสิบบาท ก็อยู่ประมาณ สามร้อยสามร้อย ยี่สิบ สามร้อยยี่สิบสี่ร้อยทั้งหมดสี่ร้อยครับผมทั้งหมดนี้ครับ ใส่งบประมาณสี่ร้อยครับผม อันนี้ก็จะเป็นของไทยครับผมนี่ ที่เดิมครับ นี่ที่ห้อยนะครับ ที่ห้อยเอาไว้สำหรับขายแตงครับผมไปห้อยถุงแตงถุงแตง ราคายังพันไซครับผม คาดว่า คาดว่ามึงมีกะซี นี่ครับมือกล่องมาทายเบิ่งไก่ครับผมมือกล่อง นี่มองนี้ผมคิดว่า ผมว่าสิเฮ็ดเล็กกายมันอีกครับผมกายมันอีกเพราะว่าหอยแตงอีกนะครับในความคิดนะหอยแตง นี่นะครับโดยประมาณนี้นะครับ หลังคา คาดว่าหลังคาจะเอาสีน้ำเงิน หลังคาเนี่ยจะเอาสีน้ำเงินนะครับเพราะว่าจะให้มันตรงกันกับรถนะครับผม ให้ตรงกันกับรถ เฮ็ดอยู่สองคนครับผม มื้อนี้เฮ็ดอยู่สองคนเฮ็ดอยู่ ให้ผู้ช่วยสั่งมา มาซอยออกแบบนะครับผมขอขอบคุณหลายๆ ขอบคุณ ผู้ช่วยสร้างต่อตุ้ยเจริญฟาร์มนะครับผม ขอบคุณต่อตุ้ยน้ำเด้อ เพิ่นมาออกแบบซอยนะครับผม ถูกไส้หลาของคุณจันฟาร์มนะครับเพิ่นไหนมาเล่นน้ำมาแวะน้ำ ไก่เพิ่นนะครับท้ายกล้องให้เป็นเป็นให้เพิ่นเป็นมือกล้อง ครับ ประมาณนี้ครับผม ถ่ายเบิ้งถ่ายเบิ้งภาพรวมเด้อถ่ายเบิ้งภาพรวมนะ ถ่ายเบิ้งภาพรวม มัน มองนี้นี่มันจะเป็น เป็นหลังเตาเนาะ ที่แรกตรงนี้ผมจะบ่ใส่นะครับ หมองข้างตัวนี้เกิดยังบ่นี่ ที่แรกตรงนี้จะบ่ใส่ที่แรกเก็บเป็นส่ง ส่งหมาแงนเนาะส่งแงนสีเลยส่งหมาแงนสิ บานนี่เล็กมันเหลือหลายครับบานที่นี่ เล็กเหลือหลายก็เลยใส่ตัวนี้นั่น ก็เลยออกมาเป็นส่ง งามแน่ ถือว่าโอเคครับผมสวยงามมากๆเลย จังที่หรอ สามนาที เอาสมีเนาะ ก็หลายครับผมสุดท้ายนี้ก็ขอ กดติดตาม กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมนำด้วยนะครับเด้อ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับผมสวัสดีครับ